ขอบคุณกระชาสวัสบบดีท่านผู้ชมพ่อๆกับข้าพเจ้าขบวนกระชา,า,นา,นาคนเก่าคนเดิมเพิม่มเติมกระชิพาท่านผู้ชมไปลุ่นภักตาใหญ่ก่อนท่านผู้ชมเบิ่งว่าตาใหญ่มีภักอีกอย่างสวงนี่เนาะไปเบิ่งน้ำกันโดนแล้วบ่ได้มาหาตาใหญ่ท่านผู้ชมโอ้หอมดอกอันนี้ดอกอันนี้มันคือหอมบ่หรือว่าโบเมนหอมเพิ่นว่าท่านผู้ชม โ่เมนหอมยังหอมหย่านี่ปะหอมขัตัดหย่านี่ปะโอ้มีสลัดเลยท่านผู้ชมสลัดใหญ่เลยเป่าโถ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 หองเตะท่านผู้ชมลาซาหองเตะโอเอาแล้วหองเตะนี่เอาแล้วท่านผู้ชม่งสลัด สลัดงามสลัดกำผาสองนานหนึ่งทรรม,มบมบอดีลวกในลายมันในทางนี้บ่นี้นะพีพีพี่รรผบุษมของเตะงามนะเงา บรธรรม,มดาบรธรรม,มดามันบรธรรม,มดาทานผู้สมพี่เล็กพี่เล็กพี่เล็กบรธรรม,มดาแท้ๆนี่นะเมืองขวามันงะเลยเมืองเป็นน้ากันตาใหญ่ขึ้นไปเลยธรรมสมเพิ่นตาใหญ่สัมตาใหญ่ขึ้นเมื่อแล้ว ท่านตาใหญ่ท่านประานท่านทำขอมลสามว่าอ้ามขนาดทำชกุ่ได้ขมูลว่ะแต่เสีเยเอออกระบอรหรือว่าอะไรเบอง พมักร้าวกระปูกอยู่ในสวนเก่ามันมีปุยมีฝุน่นท่ผู้ชมลายมันละงามงามบริวารทพักเลยงามนะขอ่าวก็ยังงามนี่ทั้นจะเชื่อวได้่าถากกัด มันอยู่เลาะแคบเงืม่ทงมท่านผู้ชมก็เลยว่าย่านทากอย่า,า,ยามันมีทากแกนมีทากโรามีเบียร์ประกาศสอบน้ำเดือดถมมังชมนีย่ยงานเบียร์ประกาศสอบตัวนี้เป็นห้องเต๋เนาะท่านรังขับปเจ้ากระลงลายแต่บ่หัวลุ่งยังเด้อ เรามีเห็นเบียร์พระคมเนี่ยแล้วก็เห็นเบียร์ผักกาดเนี่ยเนาะเบิงเบิงวาซิเมนผักกาดอย่างผักกาดซ้อมบเบาเบิงปองปลาโอ้ผักกาดหน้านะผู้ชมนี่ก,การหน้ามีม่เบียรผักกาดหน้าคนก็นลงผักกาดหน้าเนี่ย นี่มันปรุงเลยได้ธราสุขท่านายพระคมน้ำเป็นผักบกเห็นใบมันมันออกตอกแตกออกมาจะเป็นผักบกนี่จูบน้ำแต่ใหญ่ไกน่นำเงืมอยู่ล่าได้แต่ว่ะใส่น้ำบาดานะพระสงม์ราบปจูจนนำเงืมนี่ Tức bụng Chỉ có đồ cái này ừ. Ừ. Không là này bụng nữa thầm sụp Cát sọn Tắt hồng tệ là cái lộn và cát sọn đó bà này. <laughs> เอาห้องเตะออกเอากาดซ่อมลงกาดหน้าลงไรใต้ไงนะโตัวหอ้องเตะโบได้ขนาดแหละทับปุ่มซมหอมปีะตั้งจากพย,ยุถือและก็ะเหม็นหื้อเลยทับู้ชมอือว่าลงลายทับปุ่มซมลงลายแต่ว่ามันยังอัินท <c oughs> ับปุ่มซมอันยังบรทันได้เห็นเนะาะเพราะว่าปกดังซุ่มปกดัง เริ่มแต่ปกด่างมานี่นะล็อกนี่นะล็อกมานี่สุดนี่นะแม่ลงหมดแล้วท่านผู้ชมอืเนาะคือว่าเต็มงก็ยังเหลือแต่ล็อกนั่นโตอันหอมเเก่าท่านผู้ชมอกนันเนาะเออเหลือหันก็เต็มเนาะแล้วก็นันก็เอาออกหมดแล้วอือยังแต่ห้องเตนีท่านผู้มชมโตีอยู่นี่นะแต่ว่านี ส่วนนี้หอกเต้นีนราคาสองแสนปลาสองแสนได้่านผูมหมื่นหนึ่งหมื่นนึงกับสิบสองกิโลเนยอ๋อาเจะได้ปลาพิลึกพ่ลัมเตะนะเต็มทงุงปลาพีหลึก่านถุงเมือเอ้ำนี่แหละความงามนะครับผู้ชมเอ้ย มีเตเงินทักงนันได้เนี่ยเออผู้ได้ดุคนผู้ได้ดุคุดและได้เงินได้ทำผู้สมผู้ได้ดุเก็บกับได้เงินทำผู้สมอืมเก็บกับเก็บพักสุกมาแหลกะกา สีประมาณนี่แหละเนาะขอบใจทานผู้ชมติดตามต่างเต้ต้นจดจบสวยเป็นกําลังใจแขคขอบคัวตาใหญ่ในการเหตุการเกษตรก็เป็นกําลังใจแข่ข้าพเจ้าในการเหตุคลิปหรือการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นการส่งเสริมขับปเจ้าในตัวกสิขอรับานผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบการคลิปหนาบาย